สวัสดีนะครับ FC นะครับ พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ มาเจอกันนะครับ ช่วงเช้าๆสายๆนะครับ FC นะครับ วันนี้เราก็มาคุยเรื่องพญาไหลต่อนะครับ FC เนาะ เมื่อคืนนี้ก็พญาไหลก็เดินทางตั้งแต่เช้ามืดนะครับ FC เนาะ นะครับ ส่งไปกับพี่สาวนะครับ คือนางพญาของดำนะครับ ไปด้วยกันนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ FC นะครับ ก็จะไม่ขึ้นไปนะครับ พี่น้อง พญาไหลพูดว่าจะไม่ขึ้นไปนะครับ เราจะรอที่ร้านอาหารนะครับ FC เราจะรอที่ร้านอาหาร ใครอยากแดกข้าวแดกอะไรแดกไปนะครับ พญาไหลเป็นคนจ่ายเองนะครับ สนับสนุนโดยอียานยันแตดนะครับ FC สนับสนุนโดยอียานยันแตดนะครับ หรือมีใครหลายคนสนับสนุนมันนะครับ พี่น้องเนาะ เลี้ยงไม่อั้นนะครับ นะครับ <laughs> อยากแดกอะไรแดกไป อยากกินเหล้ามึงกินไป อยากกินเบียร์มึงกินไปนะครับ บักราบคาบก็ไปรอตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ มันไม่ได้ว่าความให้นะครับ มันได้บัตรเสือกนะครับ FC มันไปเองมันนะครับ นี่แหละนะครับที่พญาไหลนะครับที่เป็นห่วงเป็นกังวลนะครับในตอนนี้นะครับ FC เรื่องกลัวบักราบคาบนะครับ ขึ้นไปบนบัลลังก์นะครับ เพราะอะไรกลัวบักราบคาบนะครับ เอาเรื่องในศาลเอาอะไรนะครับ มาพูด มันกลัวอับอายขายขี้หน้านะครับ เอามาพูดต่อสาธารณะนะครับ FC มันก็ขอความร่วมมือขอความเห็นอกเห็นใจนะครับ ถ้าท่านจะมาให้กำลังใจผมท่านต้องมาสแต็กข้าวกับผม อยากกินอะไรเครื่องดงเครื่องดื่ม เหล้ายาทานัง พญาไหลจัดให้เต็มที่ พญาไหลบอกนะครับ วันนี้นะครับ นะครับ ราบคาบ มึงรู้หรือเปล่าว่าพญาไหลขอความเห็นอกเห็นใจ ขอความกรุณาอย่าขึ้นไป ยูทูบเบอร์ท่านไหนก็แล้วแต่มาให้กำลังใจผม ผมขอความร่วมมือขอความกรุณา ทุกคนอย่าขึ้นไป ทุกคนอย่าขึ้นไป มันเป็นเพราะอะไรพญาไหลถึงพูดแบบนี้ ถึงพูดเช่นนี้นะครับ FC พญาไหลกลัวอะไรบางอย่างนะครับ FC กลัวอะไรบางอย่างนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ ถึงไม่อยากให้ยูทูบเบอร์และก็บักราบคาบนะครับ โดยที่จริงนะครับ บักราบคาบอยากขึ้นไปนะครับ เจอทีมทนายปลากระป๋องนะครับ อย่างที่มันพูดนะครับ คู่ปรับคู่หูนะครับ นะครับ ที่เป็นคู่ปรับกันมาอย่างช้านานนะครับพี่น้องเนาะ อีหลีครับ <laughs> นะครับ มันก็อยากขึ้นไปนะครับ แต่พญาไหลนะครับ ขอร้อง ขอความกรุณานะครับ ว่าบักราบคาบจะฟังหรือเปล่านะครับ FC อันนี้เราก็มานำเสนอนะครับกับที่พญาไหลนะครับได้พูดเมื่อคืนนี้นะครับ ในท้ายไลฟ์นะครับ ผมก็ได้ฟังอยู่ อ้าว พญาไหลพูดอย่างนี้ มันหมายความว่าอะไรนะครับ พญาไหลเกิดความกลัวนะครับ กลัวบักราบคาบนะครับ เอาเรื่องในศาลออกมาพูดนะครับ มันกลัวอับอายขายขี้หน้านะครับ FC อันนี้นะครับรับรองนะครับ แพ้นะครับพี่น้อง มันทำอกทำใจแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ <coughs> ทำอกทำใจแล้วนะครับพี่น้อง ถึงกับเศร้านะครับเมื่อคืนนี้นะครับ FC เนาะ ถึงกับเศร้านะครับ ตอนนี้ก็ทางด้านนู้นกำลัง โอ้ เข้มข้น กำลังดุเดือดนะครับ FC เนาะ หรือจะคุยกันยังไงนะครับ FC นะครับ จะคุยกันยังไง จะตกลงกันยังไงนะครับ FC นะครับ เราก็รอมาติดตามกันต่อไปนะครับ FC พี่น้องเนาะ <laughs> วันนี้ก็พญาไหลก็ได้ตกเป็นจำเลยนะครับพี่น้องเนาะ เป็นจำเลยนะครับพี่น้องเต็มตัวนะครับ วันแรกนะครับ วันนี้เนาะ พญาไหลก็ได้เดินทางนะครับ ไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อก่อนพญาไหลก็อยู่แต่ในนานะครับ FC เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ FC ก็อยู่กับท้าวขอเงินไปนะครับ พี่น้องช่วงนั้นเนาะ <laughs> ครับผม FC ก็อยู่แต่ไร่อยู่แต่นา อยู่ดูหีวัวไปวันๆนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ เราก็รอดูนะครับพี่น้องเนาะ ส่วนเรื่องของตานะครับ พี่น้องก็รู้แล้วเนาะไปไหนนะครับ FC อยู่ที่ขอนแก่นเนาะพี่น้องตอนนี้เนาะ ว่าใครนะครับจะเปิดช่องให้ <coughs> ตาเนาะ ใครให้ความร่วมมือนะครับ งานนี้นะครับ พญาไหลจะหนักแน่นอนนะครับ FC นะครับ พญาไหล ส่วนเรื่องนี้ก็พญาไหลก็ขอร้องนะครับ ขอร้องเหมือนกัน อย่ามาทำร้ายครอบครัวผมเลยนะครับ พญาไหลพูดนะครับ นะครับ FC แต่ก็ตาก็อดทนไม่ไหวนะครับ FC ถึงกับออกจากบ้านนะครับ ถึงออกจากบ้านนะครับ ไม่ฟังความพญาไหลนะครับ ในแท้จริงนะครับ คือพญาไหลนะครับ เป็นคนปิดช่องของตาเองนะครับ พญาไหลได้พูดแล้วนะครับ ว่าพญาไหลได้ปิดช่องเองนะครับ FC <coughs> ส่วนตาก็เคยได้เนาะพี่น้องกับ YouTube นะครับ ตาก็ไม่ทนแล้วนะครับ ไม่ทนแล้ว ไม่เชื่อความพญาไหลแล้วนะครับ พญาไหลไม่อยากให้ทำช่องเพราะอะไร กลัวตาหลุดนะครับ FC กลัวตาหลุด กลัวตาพูดกับ FC อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ไลฟ์สดนะครับ มันกลัวสิ่งนี้นะครับ พี่น้องนะครับ <laughs> มันกลัวสิ่งนี้มากๆนะครับ กลัวตาหลุดนะ กลัวตาพูดออกมานะครับ แล้วก็จะจับพิรุธมันได้นะครับ จริงๆนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ พญาไหลก็กลัวนะครับ พี่น้อง FC กลัวกับสิ่งนี้มากนะครับ <laughs> นะครับ กลัวกับสิ่งนี้ พี่น้องก็ไม่ต้องตกอกตกใจเนาะ ก็รู้แหล่งที่ไปที่มาของตาแล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจเนาะ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องกังวลนะครับ บางคนก็ถามเข้ามาในช่องเยอะนะครับ ว่าไปไหนมาไหนนะครับ ตอนนี้ก็รู้แล้วอยู่ขอนแก่นนะครับ FC เนาะ ขอนแก่นนะครับ ดูแล้วว่าไปทำช่องเนาะ ไปทำช่อง มึงจะห้ามขนาดไหน ถ้าแกอยากทำ แกก็ทำจนได้นั่นแหละนะครับ มึงบอกว่ามึงรู้จักนิสัยพ่อมึงดี เขาก็ไปแล้ว มึงห้ามมึงก็ไม่ฟัง ตาเป็นพ่อมึง หรือมึงเป็นพ่อตา <laughs> นะครับ พี่น้อง เขาก็ยังงงอยู่นะครับ FC แกอยากทำก็ให้แกทำไป เพราะแกเคยทำมาแล้ว แกเคยได้ตังค์มาแล้ว ใช่ไหมพี่น้อง FC มึงจะไปขัดขวางทำไม จะให้ไปขอแบขอเงินกับมึง มันก็ไม่ถูก มันก็ไม่ต้อง ใช่ไหมพี่น้อง FC <laughs> อีหลีครับ จะไปขอเงินกับมัน จะไปขอเงินกับลูกเนี่ยมันน่าอายเลยพี่น้องเนาะ ขอ 5 ขอ 10 นะ มันใช่หรือเปล่าเนาะ ตาก็เคยได้เนาะ เดือนละ 6-7 หมื่นเนาะ 80,000 นะครับ FC เนาะ จะไปเกี่ยวหญ้าแล้วเป็นทาสคนและเป็นทาสวัวเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ พี่น้อง FC นะครับ มันเหนื่อยนะครับ พี่น้องเนาะ แก่แล้วนะครับ พี่น้อง จะไปทำไร่ทำนา แกก็ทำมาหลายปีแล้ว ทำจน <coughs> แก่จนเฒ่าแล้วนะครับ โดยพญาไหลไม่ทำอะไรนะครับ ให้แต่ผู้ปกครองนะครับ เป็นคนทำนะครับ คือตาซอนะครับ พี่น้องเนาะ กับยายเนาะ งอกๆ แงกๆ ทำกันอยู่นะครับ ตาก็อยากวางมือแล้วก็วางไม่ได้นะครับ พี่ซี วางไม่ได้ วางไม่ได้ สิ่งที่พญาไหลไม่อยากให้ทำ หนึ่งนะครับ ถ้าตาทำนะครับ พญาไหลจะไม่มีคนงานนะครับ ในการเกี่ยวหญ้านะครับ ในการเกี่ยวหญ้าให้วัวนะครับ งานเกี่ยวหญ้าให้วัวนี่เป็นงานที่หนักมากนะครับ พี่น้องนะครับ กว่าจะได้หนึ่งกระสอบนะครับ เหงื่อจะไหลแบบป๊อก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 นะครับ FC นะครับ มึงก็สงสารพ่อมึงบ้างพญาไหลนะครับ <laughs> โดยอียานก็ออกมาพูดว่าเป็นความสุขของตาที่ตาได้ทำงาน ที่ตาได้เลี้ยงวัว ความสุขของพ่อของแม่มึงละอียาน <laughs> เออ นะครับ มันหนักนะอียานนะ ตังค์ก็ไม่ได้นะอียานนะ <laughs> เออ ไม่สู้ถือกล้องหรอก ทำคลิปมีตังค์กว่า เออ ครับผม ตากลัววัวอดตายครับ กลัวมันตายนะครับ ตาเสียดายนะครับ มันดูแลไม่ดีนะครับ <laughs> ตาก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะครับ นี่แหละสิ่งที่พญาไหลนะครับ ไม่อยากให้ตาเปิดช่อง อยากให้ตาอยู่เฉยๆ อยากให้เป็นทาสวัวแล้วเป็นทาสคน เกี่ยวหญ้าให้วัวนะครับ FC ทำไร่ทำนาให้มันแดกนะครับ นะครับ ก็ไม่มีใครทำแล้วตอนนี้นะครับ ลุงก็ไม่อยู่แล้วนะครับ <laughs> ไม่มีใครทำให้มันกินแล้วนะครับ พี่น้อง อีหลีครับ <laughs> นี่นะครับ ขออนุญาตครับ